ทุกคนครับมาแข่งยิงหัวกับไอฟิวไอฟิวแข่งยิงหัวมาเอารอบที่สองมา
ผ่านเพแล้วผ่านโอ้
จัดมาเลย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูยิง
แพ้แล้วผ่านเมื่อไรกูไหลกูแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
มึงอย่าโม้มึงอย่าโม้เดี๋ยวกูโดนขี้หรอก
กูอัดคลิปอยู่นะ มาคลิปตัดสินตอนนี้คลิปตัดสิน
ตายโอ้โห
โอ้
เสียโดนยิงเลยเอามึงเอาดิอะไอ้กูจะดูมึงนะว่ามึงจะยิงหัวไหมอะ
ยตัดโดนยิงหัว ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนอ้าว
กูเห็นแล้วนะเจ็บกูแล้วว่าเอาโปนะ
เดี๋ยว
โอ้ยยิงหัวไม่ได้
ไอ้สัตว์ เดี๋ยว
เปิดโปละ
โอเคมึงเปิดโปรไอ้สัตว์
ไปคนเดียวนะ
ตึงจังวะไอ้สัตว์ เฮ้ยตึงจังนี่แค่กูยังไม่ได้ยินเสียงกระสุนเลย ตึงเกิน
วัดตัว
ตึงเกินไอ้สัตว์
วัดตัว
ตึงเกิน กูยังไม่ได้ยินเสียงกระสุนเลยตอนนี้มันยิงหัวกูอะ
ที่ตึงๆแล้วจังหวะนี้ ไม่ไหวไวทีมยอมแพ้
กูยอมไปตอนเนี้ย
สิ่งนี้ไม่เกี่ยวเพราะมันเจอปู
เออเหี้ย แต่มึงบอกว่าไม่ลองโปรไงวะ
อ่ะมึงก็จะร้องปูอ่ะเห็นไหม
อ้าวไอ้สัตว์
ก็ เกมนี้ไม่เกี่ยวโอ้โหสไนไม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะสไนไม่เกี่ยว
หาย เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันจะตับปืนรัวปะเนี่ยข่วยเอ้ยชิบหายแล้วกูโดนโปรยิงแน่เลย
ไม่กูเล่นสไนกูสับสไนเก่งกว่า
ไอ้ผู้หญิงโดน1 เม็ด ตายซะมึง
หัวสัตว์
เดี๋ยวไอ้ผู้ชายมันกระโดดยิงหัวกู ไอ้ผู้ชายมันกระโดดยิงหัวกูปักธงเลยฟิวปักธงเลยฟิวถอย
กูก็ต้องซ้ำมาเด็ แล้วมันก็มาเอาพิมพ์มาหาดาคุยกัน
ไปตรงนั้น
เอ้ย
ที่เหมือนอีนี่บ้านดอนอ่ะ
เออ กูโดนยิงหัวได้เลยไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยกำลัง
กูก็โดนยิงหัวกูก็โดนยิงหัวกูจุกมากูก็โดนยิงเอาไง ไม่อุ้ยไม่โดน
เชี่ยมันสับตัวไหนใกล้เกิน
โอ้โหใช่ไหม
กูว่าแล้วโอย
ผู้ชายกูยอมแพ้เลย ผู้ชายเนี่ยกูยอมแพ้เลย มาดิ
ไอ้เหี้ยสับเร็วเกิน
มาดิ กูสอบเดี๋ยวแล้วมาดิ
ไม่ยิงทะลุไอ้วอด้วย
ว้าว
โอ้ย ไอ้เหี้ยยิงทะลุไอ้วอไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหมันยิงเก่งจังวะเนี่ย
แอดไอ้สัตว์แอดตุกูแอดไปด่าเลย
แอด โอ้โห
ไม่รู้กูแอดไปด่านะไอ้สัตว์บอกเลยนะ
แอดก่อนแอดก่อนแอดก่อนเฮ้ยเราขอแอด
มึงดูดิ
โอ้ SPD สองกระบอกเลย มันยิงคมจังวะ
เออไอ้เชี่ย
แปลกๆนะแปลกๆนะแปลกๆนะ
เออ ไอ้สัตว์มึงแค่แดงสามดาวไอ้เชี่ยเอ้ยแปลกๆละ
แม่สามดาว สองดาวตึงกว่าเลย
เปิดแค่แอร์อย่างเดียวดีกว่าไอ้ฟิวกูเปิดแค่แอร์อย่างเดียวดีกว่าเพราะว่าไอ้เชี่ยเปิดพัดลมแม่งโคตรหนาวอ่ะ
แล้วเข้าปากเลย
คนดูนะครับ มันยิงเก่งเกินไป
ว้าว
มันยืนนิ่งไงมึงอ่ะ
เห็นมันย่อนะกูเห็นมันย่อนะ มาโอ้ยตายตัวเอง
ไอ้ฟิวคราวนี้ไม่นับนะเดี๋ยวไปรอบที่สองเลยเพราะว่าไอ้เชี่ยนี่
นี่แก โอ้โห ยิงสองหัวโอ้โห
ไอ้ฟิวเดี๋ยวแม่งไปด่าเลยสัตว์เอ้ย
ยิงสองหัว ไม่มันอาจจะด่าเรา แต่เราไปแอคใส่มันเราไปแอคมันนะ ตรงใครเรื่องอยู่วะ
ก็ปักธงเลยเนาะ
ใครเรื่องอยู่อีกวะ
ไอ้ฟิวไอ้ที่หน้าจอกูยังขาวอยู่เลยใช่ไหมเดี๋ยวมึงไปรอดูในคลิปไอ้ที่กูยิงหัวผู้ชายแตกเลยอะ หน้าจอกูยังขาวอยู่เลย กูได้หัวหนึ่งแล้วไอ้นั่นเฮ้ย ไอ้ฟิวมึงเห็นเหมือนกันใช่ไหม
ไม่
มันยิงทะลุไอ้โง่ไอ้สัตว์ชิบหายไว้วุ่นแล้ว
แบนอะไรเนี่ย
กูว่าแบนเถอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เขาหาเล่นกระโปรงด้วยผู้ชายอ่ะ
รู้กำบังยิง
มันก็ยิงคมไปนะ
แบนคู่อ่ะ ผมก็รู้เกิน นี่อาจารย์ของเราคือโลแปดครับ โลแปดครับโลแปดกูจะโลแปดแล้วมา
โอ้
มัน โลจริงละโอเค
ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกู
ยิงเอาเลย
พันยาก่อนไอ้สัส
มึงไม่ต้องตายวะ
เดี๋ยวมันอัดตัวกู
เอาเลยก็มึงดีอ่ะ ก็มึงแข็งแกร่ง หลังมึงเด้อ
มาดิ
หลังเด้อหลังเด้อ นะ
เช็คก่อน
โอ้ย มันไม่โดนหรอกมันปลาเลยล่ะ นี่ป่าเขาดูเหรอ
มึงให้กูปากเขารู้ตรงไหนไอ้สัตว์
มันหนีไปแล้ว ยิงไปปุ๊บโดนหัวปังเฮ้ย ไม่ไม่อยากไหนวะ ดูกันว่าผู้หญิงกับคนนี้ใครจะชนะ ยิงไม่โดนหัวเลยนะ โอ้โหแพ้นะแพ้ครับแพ้ครับ
ไอ้สัตว์
สรุปว่ากูยิงหัวเก่งกว่า เขากูยิงแค่สองหัว
ไอ้สัตว์ไม่นับไอ้เหี้ย มันต้องบูย่าไอ้ฟิวมันไม่นับคราวนี้มันต้อง ยาไอ้สัตว์เอ้ย
มึงกล้าอะ
ไอ้สัตว์พูดงี้กูของขึ้นเลยไอ้เหี้ย
สู้กูได้ปะล่ะ เออกูชนะสองรอบแล้วเนี่ยชนะสองรอบแล้ว วันนี้เกิดคนเดียวดิเออ
ไอ้สัตว์กูเลือกผิดไอ้เหี้ยกูเลือกผิดไอ้ฟิว
คิดอะไรดิ
ทิ้งทันไอ้เหี้ย
ฉันด้วย
ไอ้สัตว์วินาทีสุดท้ายกูยังทิ้งทันอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้ฟิวมึงกระโดดสูงเกิน
ถูกกังก่อน
สัตว์ ควยกูหลุดมาข้างล่างไอ้ฟิวมึงรอดูเลยไอ้เหี้ยกูใช้ SPD ยิงหัวตอนที่มันแบบมันยังอันนั้นขาวอยู่เลยอะหน้าจออะ
เฮ้ยมา มึงจะไปไหนไอ้สัตว์มึงจะไปไหน
ยืนแบบตัวแบบตัวเหี้ย
เอาดิเหี้ย
คอยดูนะครับทุกคนผมจะตัวนะครับเอา
จุกมา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยิงทะลุไอ้สัตว์ แบนทั้งใบเลยกู
โอ้ยย่อย่อ
ไม่ไอ้สัตว์กูไม่เอากูจะปัก
มึงจะรู้กำบังได้ไงวะ
เออเหี้ย
มึงเคยเห็น
เนี่ยเดี๋ยวกูจะปักธงอัดศพมาเลยเหี้ย
ไอ้พวกปักตรงนี้แหละ
เออไม่ไอ้สัตว์มา เหี้ยที่ท่าทางมันยังอยู่เลยที่กดท่าทาง อ้าว ไม่กด
หัวหน้า
โอ้ตาย ว่ามันไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
ว้าว
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทำทีอะไรเลยกูเดินแบบปุ้งหัวแตกเม็ดเดียว
โอ้ย
โหดเกินไปเนาะ คนสมัยนี้ ไอ้นี่แหละที่มันยิงกูหรือเปล่า
ดูมา โอ้ กูยิงหัวหนึ่งนัดนะกูยิงหัวศูนย์นัดนะ
หัวหนึ่ง ยิงหัวหนึ่งแล้ว เออ
กูยิงหัวศูนย์นะกูยิงได้หนึ่งนัดนะ
เออเออเออไอสัตว์ เอ๊ะกูยังสงสัยกับตาแรกที่มันชนะอยู่เลยเว้ยไอ้เชี่ยยิงทะลุได้ไงวะ
กูชนะว่ะ กูตั้งให้ไว้ไอ้ที่ปักธงปักธง
ก็ปักดีสัตว์มึงปักดี
เออปักธงต่อกันเลย ไปเรื่องเดี๋ยวกูปักธงนี้ตรงก่อน
ปักเลย ปักเลย ปักปักเชี่ยปักสิ มึงไม่ปักล่ะ
ปักแล้ว
วะ มึงหันไปดูดิ ปักแล้วเหรอไอ้เหี้ย
เออมันมีสองธงเนี่ย ไม่เห็นเหรอไอ้เหี้ย
ช่วยผมดูด้วยครับว่ามันปักแล้วหรือมันยังไม่ได้ปัก
หัวหนึ่งอ่ะยิงหัวสองกูเยอะกูจริงด้วยไอ้เหี้ย What the fuck
What the fuck อ้าว ได้เหี้ยดิ กูไม่ไหวแล้ว
โอ้
กู
ปัก
ไม่ไหวแล้ว
ปักแล้วไม่เชื่อตอนแรก
ผีค
เอาแค่หาย
แล้วกูยังไม่จะปักเลย
ลมหายใจบ้าง โอ้จริงไอ้สัตว์ ตัวนั่นอะไรจริงตอนนี้ไหมนะ
ไม่นับไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่ตัววะ ไป
ตัวแตกไอ้เหี้ยดิ
แรกเลย
ไอ้ฟิวมึงกูได้หัวหนึ่งแล้ว
ไม่เกี่ยวตอนนี้ไม่เกี่ยว
แล้วกูยิงหัวตอนที่มันไม่เกี่ยวด้วยไปดูในคลิปดิไอ้สัตว์
มีหัว
สวยมาก
สองนะดูน้อง
เอาตามเมื่อกี้นับได้ไหมไอ้สัตว์ขอร้องเถอะ
เออนับได้อ่ะกูชนะดิ
มึงสองแล้วนะกูดึง
อู้สงสัยเรากูเก่งนะ
หัว สองแล้วกูหัวสองแล้วกูสองแล้ว
เอาเอง
มันโดนแล้ว
เฮ้ย
มันโดนตัวแล้วมันโดนตัวแล้ว
หัว
มันโดนตัวแล้ว
ว้าจัว
What the fuck มันยิงหัว
เดี๋ยวกูคิดมันยิงไป150ใช่ไหม
ไม่120ตะ124มันยิงได้ไงวะไอ้สัส
เยอะ24กูต่อยหัวไป54
ก็เป็น128กับ170 178
150โอกาส
มีปืนเย็น
คุย
กูอัดตัวแล้วกัน
มันไม่เก่งจังวะ
มันก็เก่งแล้วมันรู้มาก
โอ้โห
แล้วกูเดินไม่ไปด้วย
มึงสับข้างในเป็นอ่ะ
กูเดินไม่ไปด้วยสัตว์เอ้ยประเด็น
ไม่ต้องกูได้เรื่องนะกูเลือกกันนี่เลย
กูว่าแพ้แล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงอัด
ไม่มีทาง
เดี๋ยวมึงอัดตัวกี่ครั้งนะมึงอัดหัวกี่ครั้งนะ
3 ครั้ง
กูสอง ดีๆมึงเอาดีๆตอนนี้
3 ครั้ง โอเคหัวนะ แต่มันไม่สั่งสารไงมันไม่ยิง มันได้หรอ โอเคกูยิงหัวนะ
กูเห็นสังหารในประเด็น
ปืนมันรัวจังวะมึงก่อน มึงไม่ปรับอันรัวๆล่ะ ยิงปาระเบิดขวดอะ ปาระเบิดสโมกไปอะ เจ็บเอาเลย
อ้าวจับกูจะปาระเบิดโม ไอ้สโมกเกินจ้าสโมกรถนะ
กูไม่สามารถ
ยา กูทนไม่ไหวแล้วสัตว์กูเริ่มปวดหัวแล้ว
เนี่ย ไม่เอ็กเลยนะเมื่อกี้
ขี้เกียจ ตัวมึงอะ
ตัวกว่าตัวกว่าตัว
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ โดนซ้ำ
สามสามสาม ไม่รู้อ่ะ
กูเล่น Desert ปืนเดียวไงประเด็น มาดิ Desert ปืนเดียวอีกถ้ามึงแน่จริงอ่ะ
เลือกเป็นโกเลยอ่ะ
เฮ้ยกูเลือกมึงแล้วกัน มาดิ
กูเลือก Desert เลยนะ
เกิด เกิดเลย
นี่เขา
กูมีมาดิ
โอ้โหเขาจะไม่คนแรงเฮีย
อ้าวไอ้เหี้ย โอ้โหมันลุมกู
กูฆ่าตัวเองตาย
ไม่มึงโดนเข้าหลังไอ้ฟิวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูเป็นระเบิดตัวเองกูยิงตัวเองตาย
ไม่เมื่อกี้มึงโดนเข้าหลังด้วย มึงโดนเข้าหลังด้วยประเด็น ไอ้ฟิว